สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มาดูแอดมินน้อยกินข้าวนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล มารับกี่โมงตอนเย็นเหรอ5 โมงเย็น อ๋อต้องให้นักเรียนไปเรียนก่อนถึงจะมารับใช่ไหม อ๋อแล้วมีใครไปบ้างอ่ะใครบ้างที่จะได้ไปสวนสัตว์เนี่ย หนึ่งใครนะชื่ออะไรนะมินน้อยมินน้อยคนที่หนึ่งเลยเหรอ โอ้คนที่หนึ่งมินน้อย คนที่สอง พี่หมิวอ๋อคนที่สองพี่หมิวคนที่สาม ย่าชีคนที่สามย่าชีคนที่สี่
อืม
ป้าไทยบ้าน
อืม
คนที่ห้า
ปิดเทอมสมองลงเยอะ
ป้าปุ๊ คนที่หก แม่เปรี้ยวคนที่เจ็ด ป้าแตนคนที่แปด
ถ้าไม่เดินมาจะไม่ได้แล้วไง
ลุงเสือ คนที่เก้า
ไปเที่ยวบ่
ลุงพลคนที่เก้าลุงพล
โอ้ยมีลุงอยู่เหรอร้องไห้ทุกวัน
อืม
<laughs> โอเคมารับตอนเย็นเนาะ โอเค
แจ้งอย่างแล้วเหรอ บอกว่า
แอดมินน้อยกินข้าวจะไปโรงเรียนนะคะ FC
โจ๊กค่ะบอก
ป้าแตนก็ลงมาแล้วนะคะ
โจ๊กตอนเช้าด้วย วางก่อนวางใช่ลูกไอ้
ป้าแตนมาแต่เช้าเลยนะคะ
จนบอกว่าแม่ เขาไม่อยากมาอย่างนี้
แอดมินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วจ้า
ปกติเหรอ ใกล้แล้วลูกนี่ 7:38
ผ้าผืนนี้ยังอยู่เนาะแอดมิน ไม่เปลี่ยนใหม่เลยเนาะลูก
ไปเดี๋ยวเลิกเรียนมากิน
ดูหนังสือ ตอนเย็นก็กิน
รถอันนี้เอาไปทำไมลูกเดี๋ยวมันหายนะคุณครูไม่ให้เอาของเล่นไปนะ
แอดมินน้อยจะไปโรงเรียนแล้ว
อ่ะนี่อ่ะของป้าเอ๋ให้เนี่ยอ่ะ สวัสดีค่ะที่สวยที่ลูก ขอบคุณป้าเอ๋นะคะ
ย่าไหนอ่ะแกงนั้นนะ
ชอบไหมชอบไหม
วายอ่ะ โอ้อันนี้ให้ยาย
ยังแบ่งให้ย่าชีอีกเหรอ
โอ้กุญแจร้านก็หายไป มินกุญแจร้านแม่อยู่ไหน
ตืดเบิ้ง เข้ามาเมื่อคืนนะถ้าไม่ยัดห้าวหันบ่จ้ะ อยู่หันละผมหลัง
หืม
เอาไปส่งก่อนนะ จะไม่ทันนะถ้ากลับ
ไปส่งก่อนเดี๋ยวค่อยหา
ปลาแดก ให้ไปส่งก่อน
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ฝากไว้
แช่ไว้ไหมตอนเลิกเรียนเราค่อยมากินกันเนาะค่อยแบ่งกันกินไหมคะ
แช่ก่อนเอาไป
ไปแช่ตู้เย็น
อ๋อไอ้
ไป
ฝาก
ขนมเนี้ยถ้าไม่ได้ใส่ตู้เย็นมันจะละลายใช่ช็อกโกแลต
ไปแช่ตู้เย็นปะปูไป
ไปฝากป้าปู
เออฝากป้าปุ๊ฝากป้าปุ๊แช่
ฝากป้าปูแช่
ไปส่ง
นี่จะทำอันนี้กับ
ส่ง
เพื่อนๆลูก มาเร็วๆรถมาแล้ว รถจะมาแล้วลูก
เอาไปก็ไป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 
บายลูกบ๊ายบาย เอานมเอาไหมเนี่ยขนมมันเอาแล้วเหรอ
ได้เราหมัดเม็ดหนึ่งได้ นะอีกครั้งหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วทำคลิปลงไปแล้วตอน6 โมงนะครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณแม่สังวานเนาะนะครับวันนี้ท่านก็จะเดินทางมาที่ร้านสมพรปากด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็พี่เอนะฮะมอบของให้กับครัวกลางก็จะเป็นเครื่องปรุงรสซอสน้ำมันน้ำปลาน้ำตาลทรายผงชูรส นะฮะงบก็เมื่อกี้ซื้อไป
แม่สังวานจะมาที่นี่เหรอ
1,500 บาทนะฮะ นะรวม
แม่สังวานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแม่สังวานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เหลือช่วยกัน
เดี๋ยวถ่ายคลิปยากแป๊บนึง มนโอมชาแนลมนโอมชาแนล
ทำ ทำไอ้นั่น
1 2 3นี่นะฮะ เขาเรียกว่ากล่องใส่ตะเกียบ ช้อนนะครับผมนะเช็ดให้สะอาดเรียบร้อยนะ
น้ำส้มน้ำปลา
ยังไงต่อทีนี้
ก็เอาถ้วยสี่ถ้วยเทน้ำส้มน้ำปลาน้ำพริก
ครับ ครับ โอเค
พริก ที่เราจะปรุงเครื่อง
ก็คือเครื่องปรุงนั่นแหละง่ายๆ
เออนั่นแหละ
เราจะไม่มีการใส่ตวงใช่ไหม
ใช่
ใส่ถ้วยใหญ่
อืม
ตั้งไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์โอเค
ได้ ถ้าเราไม่ช่วยกันมันจะไม่เสร็จ
ขากล้องอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
ล้างมือ ล้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยตักเอาราดล้างไว้ก่อน
นี่ไง ขากล้องอีกอันหนึ่ง มุมไหนอ่ะ เดี๋ยวมันซ้ำกัน
เสือพาไปถ่ายให้มนโอมด้วยนะคะ FC ถ่ายช่องมนโอมนะคะ
ต้องหั่นพริกชี้ฟ้าก่อนไหม
วันนี้สมพรปาก
แต่อะไรก่อนก็ได้
ก็มีแม่สังวานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
แล้วแต่ถนัด
โอ้ไม่ได้เจอแม่สังวานนานแล้วนะคะ FC ก็แม่สังวานสร้างบ้านหลังใหญ่
นี่เราก็จับ กินเต็มคาราเบลเลยจะบอกว่าเส้นน้อยๆไม่เอา
สวยมากเพราะว่าแม่สังวานจะลง
แล้วแต่ใช่ไหม อยากได้แบบไหน
ใน Facebook ตลอดเลยนะคะ
อยากได้เส้นเยอะๆอยากได้เส้นพูนๆมีให้เต็มคาราเบลเลย
ช่วยกันทำแต่เช้าเลยนะคะ FC นี่ ช่วยกันทำก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าเลยนะคะ
มันไม่มีแม่ปลาออกมาก็ไม่ได้ซักมันก็ขึ้นรา
เพราะว่า
เนี่ย เดี๋ยวเรากระปุกปลาร้าอะไรก็มาวางตรงนี้บ่ได้
วันนี้พากันได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะแม่สังวานจะมา
อยู่ตรงไหนตรงไหน
ปุ๊บก็คิด
แอดมินน้อยก็ไปโรงเรียนแล้ว
เรื่องมันให้ซื้อพริกมาด้วย
แอดมินน้อยไปโรงเรียนแล้วจ้า
อย่างนี้นั่นเนาะย่าเนาะหรือแตงเนาะที่เราซื้อมาทีหลัง พริกอ่ะ พริกเงี้ยเกลือพริกก็ได้
ฮะ
มีพริกเขียว
อันนี้ดีกว่าพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าแดง ปุ๊ถึงกระจดพลุให้เลยเหรอ
แล้วทีนี้ แล้วเมื่อคืนก็เปิดดูช่องนั้นช่องนี้ไปดูคอมเมนต์น่ะนะ
เออ
แล้วเขาก็ดูด้วยแล้วเขาก็ขำได้
คือเขาไม่ได้คิดเยอะอะไรใช่ไหม
เออเขาก็ขำ
เขาก็มองว่าเป็นอะไรนะสีสันฮาฮาไป
บอกว่าเสียงหัวเราะเจ้าหายขาดแล้ว
ที่แรกก็พูดรับโทรศัพท์นะ
อันนี้ค่อยเปลี่ยนจานนะ
ไอ้เนื้อเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทำไมมันพอดีเสือ
อยู่ไหนอ่ะ
เออเยอะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
รู้เรื่องอยู่ตรงไหนเลยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ